พรานทัพแกเป็นพรานวัยกลางคนอาศัยการล่าสัตว์หาเลี้ยงชีพเหมือนกับชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันในพื้นที่ป่าแถบภาคเหนือติดกับประเทศพม่าซึ่งจะมีทั้งพรานชาวบ้านและแม้แต่พระธุดงค์พากันเข้าไปในพื้นที่ป่าแห่งนั้นด้วยจุดประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนอกจากจะเป็นพื้นที่ป่าที่เป็นแหล่งหากินของทั้งคนและสัตว์ป่าแล้วมันก็ยังเป็นสุสานที่ทั้งผู้คนและสัตว์ป่าเอาชีวิตไปทิ้งมากมายไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าที่ถือศีลปฏิบัติธรรม แม้แต่พรานทัพเองแกก็เคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายอยู่หลายครั้งด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดจากสัตว์ป่าดุร้ายหรืออาถรรพ์ผีป่าผีภัยต่างๆแต่แกก็สามารถที่จะเอาตัวรอดกลับมาได้ทุกครั้ง ด้วยประสบการณ์และด้วยวิชาอาคมที่มีติดตัวมาตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มเพราะว่าผู้ที่เป็นพรานไม่ว่าจะเป็นใครในพื้นที่หมู่บ้านของแกก็ย่อมมีการสืบทอดทั้งวิชาความรู้รวมทั้งวิชาอาคมต่างๆมาจากครอบครัวของตนเองกันทั้งสิ้น เหลือเพียงแค่ประสบการณ์ที่ต้องไปเสาะแสวงหากันด้วยตัวเองเท่านั้นใครที่ผ่านชีวิตมีประสบการณ์มากมายก็สามารถเอาตัวรอดได้ส่วนใครที่ไม่อยากจะเรียนรู้เพิ่มพูนตนเองก็เคยเห็นพลาดท่าเอาชีวิตไปทิ้งอยู่ในป่ามานักต่อนักแล้วแม้แต่เพื่อนๆของพรานทัพเองก็หลายคนที่ตายไปตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มจากฝีมือของสัตว์ป่าและที่พลาดท่าตกนั่งห้างลงมาตายด้วยผีป่าผีไพรก็มีเช่นกันที่เหลือรอดมาได้จนมีอายุป่านนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์กันมาไม่น้อยทั้งสิ้นสำหรับพรานทัพเองที่เจอเหตุการณ์น่าขนลุกขนพองมากที่สุดเห็นจะเป็นเหมือนคราวที่เข้าไปนั่งห้างอยู่ที่โป่งกลางป่าลึกแห่งหนึ่ง ซึ่งมันเป็นโปร่งที่อยู่กลางป่าลึกที่น้อยคนนักจะเข้าไปถึงได้ใช่ว่าโป่งจะอยู่ในแหล่งที่ลึกลับอะไรแต่ว่ามันอยู่ไกลถึงฝั่งพม่าโน่นซึ่งครั้งนั้นพรานทัพแกตั้งใจจะข้ามไปด้วยตัวเอง ด้วยความที่อยากจะเข้าไปสำรวจและเปิดหูเปิดตาของตัวเองเพราะตั้งแต่เกิดมาเป็นพรานก็ไม่เคยเข้าป่าลึกไปมากมายขนาดนั้นมาก่อน กว่าจะเข้าไปถึงที่หมายตามที่ต้องการก็เกือบจะค่ำ จึงได้รีบหาต้นไม้สูงพอที่จะมัดห้างได้อย่างปลอดภัย หลังจากมัดห้างเสร็จก็นั่งพักผ่อนกินข้าวห่อเนื้อแห้งที่เตรียมมาเสร็จเรียบร้อยก็นั่งมองสำรวจไปทั่วรอบๆบริเวณที่นั่งห้างอยู่ ก็ไม่เห็นว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่ผิดสังเกต ไม่มีแม้แต่ความเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าหรือเสียงใดๆให้ได้ยินทั้งสิ้น เป็นที่น่าแปลกใจว่าป่าลึกขนาดนั้นกลับไม่พบเจอสัตว์ป่าเลยแม้แต่ตัวเดียว ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆขณะที่นั่งเพลิดเพลินกับบรรยากาศก็มีเสียงปืนดังโตมตามขึ้นหลายนัดติดๆกันและดังอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างของแกมากนักเข้าใจว่าน่าจะมีพรานที่เข้ามานั่งห้างอยู่ในป่าลึกเช่นกัน แต่แปลกใจว่าทำไมฝั่งที่ตนอยู่ถึงไม่มีสัตว์ป่าให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว เสียงปืนมันดังขึ้นมาหลายนัดเหมือนกับว่ามีการยิงผิดพลาดซึ่งหากว่าเป็นพรานที่มีฝีมือกระสุนเพียงแค่นัดเดียวก็สามารถที่จะล้มสัตว์ลงได้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของตนเอง รุ่งเช้ารีบปีนลงจากนั่งห้างเดินดิ่งไปพบเจอกับโป่งที่ว่าที่อยู่กลางป่าลึกห่างจากจุดเดิมที่แกนั่งห้างอยู่ราวสามชั่วโมงกว่าๆเห็นว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายหลายชนิดด้วยกันเมื่อปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเพื่อเตรียมที่จะมัดห้างอีกครั้งความสูงของต้นไม้ก็มองเห็นออกไปไกลคิดว่าน่าจะเป็นฝั่งพม่าเวลานั้นเป็นเวลาเที่ยงกว่าๆเท่านั้นพรานทัพจึงได้ลงจากนั่งห้างหลังจากที่มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินลึกเข้าไปในป่าเพื่อสำรวจบริเวณที่เลยออกไปจากโป่งนั่น สอดสายสายตาระวังสัตว์ป่าดุร้ายไปด้วยกันพลาดแต่ยังไม่คิดที่จะล่าสัตว์ป่าแต่อย่างใดเพราะนั่นไม่ใช่จุดหมายที่เข้าป่าลึกไปมากมายขนาดนั้น ระหว่างที่สำรวจอยู่ไม่พบเจอสัตว์ป่าแต่กลับพบเจอพรานด้วยกันเข้า โชคดีที่เป็นพรานฝั่งไทยพูดคุยกันรู้เรื่องและเป็นเจ้าของเสียงปืนที่แกได้ยินเมื่อคืนนี้นั่นเองพรานวัยกลางคนนั่นบอกให้พรานทัพระวังตัวหากว่าพบเจออะไรผิดสังเกตโดยไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไรสงสัยว่าจะกลัวพรานทัพจะไม่เชื่อพรานทัพก็ได้แต่รับฟังไม่ได้ถามไถ่อะไรกันมากมายนักรู้แต่ว่าพรานผู้นั้นอาศัยอยู่หมู่บ้านไม่ไกลจากหมู่บ้านของแกเอง ที่ต้องเข้าป่าลึกมามากมายขนาดนั้นก็เพราะว่าตามล่าอะไรบางอย่างมาไม่ได้ต้องการมาล่าสัตว์เช่นเดียวกับพรานทัพอย่างที่ได้บอกพรานทัพไปแล้วว่าให้ระวังตัวก่อนจะแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางตามจุดหมายของใครของมัน พรานทัพสำรวจบริเวณนั้นไม่นานก็ย้อนกลับมาที่นั่งห้างเดิมของตนเพราะว่าไม่มีอะไรตื่นตาตื่นใจไปมากกว่านั้นกลับขึ้นไปบนนั่งห้างก็มองดูสัตว์ป่าที่หากินอยู่รอบๆโป่งมีแต่สัตว์ใหญ่ๆแต่กลับไม่มีสัตว์เล็กโผล่มาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว แถมสัตว์ป่าพวกนั้นก็มีท่าทีหวาดระแวงตลอดเวลา โดยประสบการณ์ทำให้พรานทัพรู้ว่าแถวนั้นมันต้องมีสัตว์ร้ายซ่อนตัวอยู่ด้วย โดยเฉพาะกับเสือที่ทำให้สัตว์ป่าขนาดใหญ่พวกนั้นหวาดกลัวได้แกสอดสายสายตาหาไปทั่วแต่ก็ไม่เห็นเสือแม้แต่ตัวเดียวในป่าบริเวณนั้นหรือรอบๆโป่งนอกจากสัตว์ป่าที่เห็น จนผ่านไปถึงช่วงเย็นๆก็เห็นมีพระธุดงค์รูปหนึ่งออกมาจากป่าอีกฝั่งของโป่งซึ่งมันอยู่ห่างออกไปจากนั่งห้างของพรานทัพราวสองร้อยเมตรพอให้เห็นว่าเป็นพระชราท่าทางกำลังหาที่เหมาะๆเพื่อจะปักกลด ก่อนจะเลือกเอาที่ปักกลดอยู่ไม่ไกลจากโป่งมากนักเพราะว่าบริเวณนั้นไม่มีสัตว์ป่าเข้าไปรบกวน ปักกลดเสร็จก็เห็นพระรูปนั้นเข้าไปนั่งเงียบไม่มีอะไรผิดปกติ มีพระธุดงค์มาอยู่ใกล้ๆแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรกับการนั่งห้างของพรานทัพเพราะว่าแกไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้ามาล่าสัตว์ ต่างก็ไม่ได้เป็นการรบกวนซึ่งกันและกัน จนฟ้าเริ่มมืดสนิทมองไม่เห็นทั้งกลดของพระธุดงค์และสัตว์ป่าที่โป่ง แสงจันทร์เริ่มจะสาดส่องขึ้นมาพ้นยอดไม้เอาก็เกือบห้าทุ่ม มองเห็นไปทั่วโป่งแต่กลับไม่เห็นกลดของพระธุดงค์นั่นแล้ว ไม่รู้ว่าหายไปไหนในช่วงเวลาที่มองอะไรไม่เห็นแบบนั้นได้ที่ปักกลดอยู่นั่นก็มีอันตรายจากสัตว์ร้ายพออยู่แล้วทำไมถึงได้ย้ายไปที่อื่นได้ในยามมืดค่ำแบบนั้นนึกถึงคำพูดของพรานที่เจอเมื่อช่วงกลางวันก็ทำให้นึกเป็นห่วงพระธุดงค์รูปนั้นขึ้นมาเพราะไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่พรานผู้นั้นไม่ยอมบอก เกรงว่าพระธุดงค์จะมีอันตรายและตนเองก็พอมีวิชาอาคมเอาตัวรอดได้ พรานทัพจึงได้รีบปีนลงจากนั่งห้างเดินหาพระรูปนั้นไม่ว่าจะเป็นจุดที่อยู่ใกล้ๆกับจุดที่ท่านปรากฏอยู่แต่เดิมและป่าบริเวณใกล้ๆนั้นแต่ก็ไม่พบเห็นพระรูปนั้นแต่อย่างใด จึงได้ย้อนกลับมาที่นั่งห้างตามเดิม ดันมาเจอพระธุดงค์รูปนั้นมาปักกลดอยู่ใต้นั่งห้างของตนเองนั่นเอง นั่งนิ่งอยู่ในกลดพรานทัพก็เลยไม่อยากจะรบกวนเพราะเห็นว่ามาอยู่ใกล้กันแล้วก็คงจะปลอดภัยก็เลยไล่อาคมป้องกันเอาไว้รอบๆบริเวณนั้นจนทั่วเสร็จก็เตรียมจะปีนขึ้นไปบนนั่งห้างของตนเอง จู่ๆพระชรารูปนั้นก็ลุกพรวดพลาดออกมาจากกลดเดินดิ่งเข้าหาพรานทัพที่คิดว่าคงจะให้ช่วยเหลืออะไรแต่จู่ๆร่างพระธุดงค์ชรารูปนั้นกลับกลายเป็นไอ้ลายพาดกรเป็นร่างเสือสมิง พุ่งตะปบเข้าที่ร่างของพรานทัพอย่างกระชั้นชิดไม่ทันตั้งตัว จนพรานทัพหงายหลังพึงถูกคมเขี้ยวขย้ำเข้าที่ลำคอ กระชากอย่างสุดแรงปืนที่อยู่ในมือถึงกับหลุดกระเด็นออกไปไม่ทันที่จะได้ใช้แต่คมเขี้ยวของมันกลับทำอะไรผิวหนังของพรานทัพไม่ได้ ทั้งสองปล้ำฟัดกันอยู่ครู่หนึ่งจนพรานทัพสามารถสะบัดตัวหลุดออกมาได้ก็ชักมีดอาคมออกมาจากเอวกระหน่ำแทงเข้าไปที่ร่างเสือสมิงนั่นอย่างไม่ยั้งมือ แต่มีดอาคมของพรานทัพก็ไม่ได้กินเนื้อหนังของมันเช่นกัน ต่างก็ไม่มีใครเพียงพล้ำให้กับใคร ใช้เพียงแค่พละกำลังของตนเท่านั้นเพื่อจุดหมายที่ต่างกันพรานทัพต้องการจะเอาตัวรอดแต่เสือสมิงนั่นมันจะกินแกให้ได้ จนสุดท้ายก็หมดเรี่ยวหมดแรงไปด้วยกันทั้งคู่โดยที่ทำอะไรกันไม่ได้เลยเมื่อเห็นว่าทั้งสองนั้นหมดเรี่ยวแรงครู่เดียวก็มีเสียงปืนดังสนั่นขึ้นในระยะเผาขนพร้อมกับเสียงร้องคำรามโหกใหญ่ ดังลั่นของเสือสมิงพระชลานั่นก่อนที่มันจะทะลึ่งพรวดกระโจนหนีสุดตัวแต่ไปไม่ได้ไกลก่อนจะฟุบหวบลงนอนหายใจรวยลินอยู่ใกล้ๆนั่นเอง ร่างของมันถึงได้กลับคืนมาเป็นร่างของพระชลาอีกครั้ง ร้องขอชีวิตจากพรานที่ยืนถือปืนจังก้าอยู่ซึ่งก็เป็นพรานคนที่พรานทัพเจอเมื่อช่วงกลางวันนั่นเอง พรานทัพเห็นพรานนั่นกำลังพร่ำบนอาคมเป่าพรวดพรวดลงไปที่ปลายกระบอกปืนของตนเองก่อนจะเดินไปจ่อที่หัวของพระชลาที่อ้าปากร้องขอชีวิตไม่หยุดปากแต่ปืนก็ระเบิดตูมขึ้นจนร่างพระนั่น ฟุบแน่นิ่งขาดใจตายในที่สุดพรานผู้นั้นก็บอกให้พรานทัพรีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างก่อนจะเดินหนีไปดื้อๆทิ้งให้พรานทัพยังงงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องเดาเอาเองว่าพระชลารูปนั้นน่าจะไปทำผิดผีผิดวิชาอะไรเข้าถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงแม้แต่ตนเองที่ก็มีวิชาอยู่ไม่น้อยก็ยังทำอะไรไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าอำนาจจิตของพระเสือสมิงนั่นมีมากกว่าแต่พรานผู้นั้นก็คงจะมีอำนาจจิตที่แก่กล้ามากกว่าพระรูปนี้มากถึงได้สามารถฆ่ามันได้อย่างง่ายดาย พรานทัพรีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างนั่งมองลงมาที่ล่างพระชลาที่นอนตายอยู่จนถึงรุ่งเช้า ถึงได้รีบปีนลงมาเดินทางกลับหมู่บ้านของตนเองทันทีไม่สนใจที่จะไปสำรวจหรือว่าดูอะไรในป่าแห่งนั้นอีกเลย เกือบจะเสียท่าให้กับเสือสมิงเข้าจนได้แม้จะระวังตัวและมีวิชาอาคมมากแค่ไหนก็อาจจะกลายเป็นผีเฝ้าป่าได้ง่ายๆเช่นกัน หลังจากนั้นแม้จะมีประสบการณ์มากมายพรานทัพก็ไม่เคยประมาทอีกเลยกับการเข้าไปอยู่ในป่า